เหรอคะ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ
พาไปทาง
หนูชื่อโมจินะคะ
แต่งงานกันดีไหม <laughs> ว่าผู้ชายคงรู้สึกแบบนี้แน่เลย ฉันพูดโดยไม่รู้ตัวตอนเห็นนายเข้าไปอ่ะ
โมจินิ่งเลยเหรอหืม
ล้อเล่นนะลืมที่ได้ยินเมื่อกี้ไปเถอะ
อ้อนเหรอ อ้อนเหรอคะ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ
พาไปทาง
หนูชื่อโมจินะคะ หืมหนูชื่อโมจิค่ะ หนูไม่ดื้อเลยนะคะ หนูเรียบร้อย หนูเป็นผู้หญิงเรียบร้อย หลับแล้วลูก โมจิหลับแล้ว อันแน่ อันแน่ ไม่ทันขาดคำเลย เรียบร้อยยังไม่ทันขาดคำเลย ซุกเหรอคะ โมจิอ้อนเหรอคะ หืม ใครอ้อนเก่ง โมจิไงอ้อนเก่ง หืม กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน หืม หืม
แถวบ้านเก่าคุณนะ
อันไหนหยุดเกาไม่ได้เลยเห็นไหม
คือร้านเบเกอรี่อยู่ตรงนี้ ร้านทำผมอยู่ตรงนี้
ใครขี้ซุก
ตัวแทนอสังหาตรงนี้เป็นร้านเบเกอรี่
ใครขี้ซุก เอาโมจิปะโมจิขี้ซุกอะจ๊ะ
ถ้าเลี้ยวขวาข้างๆร้านสะดวกซื้อ
ไปไหน
นี่ผม คงไม่ได้บอกเลย อ๋อ ผมยังไม่ได้บอกแน่เลย
ทำอะไรโมจิทำอะไรคะ
ผมจะซื้อร้านนี้เลย
โมจิทำอะไร
เป็นร้านเบเกอรี่ที่สอนทำอาหารด้วยนะ
อ่ะ
ห้องเรียนก็จะใหญ่หน่อยแต่ร้านนี้ก็กว้างขวางพอ
นอนอืดเลย ใครนอนอืด
คุณมาเริ่มตรงนี้ได้
จริงจริงจริง จริงจริงจริงไปไหน เอาไปไหนเอาโมจิไปไหนคะ
อะไร
เอ้ยมีเสียง
ผมรักแล้วเหรอ
ไปไหนคะ ไปไหน เฮ้ย
ผมจะทำให้คุณหัวเราะและยิ้มแบบนี้แหละ
แล้วก็กิน
จะทำให้คุณหลงรักผมนะ
กิจวัตรประจำวันของโมจิ
ไอ้เจ้านายเฉยชะมัดเลยอ่ะ
กิน แล้วก็กิน แล้วก็กิน อร่อยไหมล่ะคะ อร่อยไหม อร่อยไหมล่ะ
ยอนอู
ไปไหน ไปไหน โมจิไปไหนอะ ไม่ได้กล่องนั้นปิดอยู่
เอามาทำไมครับ
ไม่ได้อย่าโซน
โชคดีนะครับ
ใครโซนไปไหน กลับมาเร็ว โมจิจ๊ะเอ๋อะโมจิคะ ทำอะไรคะ